Hunting Zombie map ฝีมือคนไทยครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาลงดันกันนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาลงดันซอมบี้กันนะครับผมก็แน่นอนครับผมมีสัตว์เลี้ยงเทพถึงสองตัวเลยนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าว่าน้องๆทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมเริ่มต้นที่นกดำก่อนนะครับผมนกดำเขาจะเพิ่มโอกาส drop ให้เรานะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมยอดไปเลยนะครับผมนี่ถ้าเทียบกับน้องแมวก็จะ สามเปอร์เซ็นต์นะครับน้องหมาก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมนี่น้องแมวกับน้องหมาแต่ถ้าเป็นนกดำนะครับผมเออนี่เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหเพิ่มเยอะมากเลยนะครับผมแม่มังกรเขาบอกว่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะสร้างสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับผมนะเมื่อเราโจมตีซอมบี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเพิ่มโอกาส drop ให้เราด้วยโอ้ดีเลยนะเนี่ยนี่รวมสองอันนี้ก็โอกาส drop เราจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม ยอดไปเลยนะครับผมอ่ะก็มาดูอาวุธกันนะครับผมอาวุธของผมจะใช้เป็นปืนลูกซองคู่นั่นเองเนาะก็อีกอันนึงจะเป็นเคียวนะครับผมที่จะ quest ตอนนี้เลยนี่ครับผมแอบเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเคียวมันเหลือกี่วันเนาะเหลืออยู่แปดวันนะครับผมแหมก็ใครอยากได้ก็พยายามเท่าผมเงื่อนไขก็ง่ายๆครับผมให้คุณผู้ชมเวลสิบนะผมกับเงินอีกล้านหนึ่งโอ้โห ยากมากเลยนะเงินล้านหนึ่งเนี่ยนะครับผมถ้าไม่ได้เล่น Nightmare นะครับผมคุณผู้ชมโอเคเอาได้แต่ผมก็ได้มาเร็วนะครับผมอ่าอันนี้ตัวนี้จะเป็นที่สุ่มนิสัยนะครับผมนี่ เริ่มต้นที่ปืนผมปืนผมก็ power หนึ่งนะครับผม <laughs> ส่วนเคียวผมนี่ได้อันสุดท้ายเลยนะครับผมนี่อ่ายอดเลยนะหายากมากเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับผมเป็นอาวุธ tier S นะครับผมเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงโหมดอันนี้แล้วกันนะผมท่อระบายน้ำระดับอ่า Nightmare นะครับผมไปไปคนเดียวนี่แหละโซโล่ไปเลย ท่อระบายน้ำไปเราไปคนเดียวแล้วครับผมไปกับน้องมังกรกับอีกาดำนะครับผมโอเคลุยแนวเกมก็เล่นไม่ยากนะผมเป็นการลง dungeon นะครับผมเออ เราต้องเปิดประตูไปนั่นเองเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ครับผม เราสลับอาวุธก่อนนะครับผมตอนเข้ามาใน map สลับอาวุธแล้วก็รอ skill cooldown ก่อนนะผม เดี๋ยวเราผมถือเคียววิ่งไปแล้วกันนะผมเพราะที่ใส่เคียวผมมันเพิ่มเอ่อ speed การวิ่งด้วยนะครับผมไป อ่าแล้วก็เทคนิคคนที่คนเล่นในคอมเขาใช้กันเขาจะรวบมอนมาทีเดียวนะครับผมคุณผู้ชม แล้วค่อยเอ่อรวบจากการทีเดียวเลยนะครับ โอ้ใช่ส่วนพลังแฝงผมผมใช้เป็นฮิวนะครับผมเนี่ย ครับเรียบร้อย หายไปเลยนะครับแต่เคลียร์ไปอย่างรวดเร็วทันใจนะครับผมคุณผู้ชม <laughs> ความสามารถพิเศษผมใช้เป็นหมอนะผมแหมคุณหมอนั่นเองนะครับ ปรับมาใหม่เนาะตอนแรกๆที่ยังเข้ามาเล่นได้นี่ยังใช้ทีเดียวอยู่เนาะเดี๋ยว ผมไปนี่ก่อนแล้วกันนะ ลำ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 ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าเอ่อเชฟก่อนนะครับผมเชฟค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะผมวิ่งหนีไปมา อืม โอเคตายแล้วนะผมไปเราไปต่อได้ครับ ตึ๊ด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 อ่าเราเจอเชฟอีกแล้วเราฆ่าเชฟก่อนครับผม โอเคเชฟตายแล้วเราก็ไปต่อได้ครับผมร่วมมอนต่อ โอเค หมดไหมรอก่อน โอเคตัวนี้หมดแล้ว รวบทีเดียวปาดพับปืดเขาให้ ปาบ เรียบร้อยครับผมไปด่านต่อไปครับ โอเคไปลุย โอ้เจอบอสตัวใหญ่โอเคเดี๋ยวเปิดประตูนี้อ่าแล้วเราก็จัดการบอสตัวใหญ่ก่อนนะครับ เว้ย จ็อกกี้ โอ้หนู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 ปับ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 อืมอืม นี่ นี่ครับผม ฟันถอยฟันถอยฟันแล้วถอยครับผม ฟันแล้วถอยครับผม ฟันแล้วถอยครับผมอ่ะตีเขาถอยนี่ฟันแล้วถอยครับผมฟันแล้วถอยอุ้ยโดนตีไปทีนึง ฟันแล้วถอยครับ skill มาใช้ skill ครับปืบ ปืบ ลำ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 โอเคตายครับผม แม่ที่สมนิสัยไม่ drop เลยไม่เป็นไรครับผมโอเคเลือดเราน้อยเรากด E นี่ก็เป็นความสามารถของคุณหมอนั่นเองนะครับผมอ่ะโอ้ถ้าเป็น top tier S เลยเนี่ยคุณหมอเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับผมฮิวเพื่อนก็ได้นะครับเล่นโซโล่ก็เหมาะนะครับผมนี่ ถ้าใครยังไม่มีแวมไพร์ก็เอาหมอมานั่นแหละครับผม เนชไปกันต่อ รวบมอนครับรวบมอน โอ เคไปสุดท้ายแล้วก็รวบไปเลย สลับไปเป็นปืนแล้วก็ลำ ร้อยครับเคลียร์ เราเข้ามาอยู่ด้านต่อไปไปกันต่อ โอเคเจอหนูหลบไม่ได้เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณเชฟมานี่ ก็ฆ่าเชฟก่อนอุ้ยจอจอไปไหนแล้วเฮ้ยอืมอืมอืม นี่โอ้มี อะไรวะเนี่ย Demi-Earth Demi-Earth <laughs> โอ้ยโดนเกาะ ลำเลยนี่แน่ เฮ้ยโอเคตายไปกันต่อ ดูปั๊บเล่นผ่านด่านสวัสดีจ้า เอ๊ เอ๊เหลือประตูประตูหนึ่ง อ่าที่สุดท้ายแล้วล้ำเลย หมดครับผมนี่ไงจะไม่หมดอีกเหรอ อ่าหมดแล้ว ไปกันต่อ เย้ยโอ้โหดักอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยเชฟ ไม่ตายโอ้ย ปล่อยเขาก่อนหลังไปก่อน เคลียร์ตรงนี้แหละไม่ลำเลย เคลียร์ตาย เจอเชฟโอเค โอ้โหดักตรงหน้าประตู อืม อืม นี่ไง เกี่ยววงกว้างยังวงกว้างดีมากๆครับ อือลำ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 โอเค อ่าเราดอง ulti ไว้นะครับผมคุณผู้ชมโอเคด่านสุดท้ายแล้วครับผมให้เราไปเปิดมอนิเตอร์ตรงนั้นนะเว้ย นี่ไงอือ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 โอเคตาย ถ้าเจอเชฟผมจะฆ่าก่อนเนาะไม่งั้นเราต้องมาวิ่งตามมากลับมาฆ่ามันใหม่นะครับผม โอเคเราเปิดประตูสองฝั่งปึ๊บ ฝั่งนี้ด้วยปึ๊บ เฮ้ยเดมิเอิร์ด ฆ่าก่อนฆ่าก่อนเราต้องฆ่าก่อน อืม ลำ อืมอ่าเลือดน้อยเราฮิวเห็นไหม <laughs> พอเลือดใกล้หมดเราฮิวเนี่ยเราฮิวแรงด้วยนะผมดูดิ เห็นไหมแป๊บเดียวเต็มแล้วไปเราไปต่อได้นะครับ งานท่อระบายน้ำมันดีตรงที่เรามีเราจะเจอบอสตัวใหญ่สองตัวนะครับผมเนี่ยเราจะได้มีโอกาสได้เอ่อที่รีนิสัยอาวุธนะครับผม เล่นไนท์เมย์เนี่ยผมมีโอกาสได้นะครับผม เคลียร์หมดแล้วแล้วเราก็อันนี้ต่อเลย เปิดเครื่องครับผม โอเคทีนี้เราก็วิ่งนะครับผมวิ่งบนนั่นเอง ผมวิ่งบนครับผม เดินถอยหลังก็ได้ครับผมนี่ ติดไฟนะผมโอ้โหมังกรทำงานดีมากครับผมนี่ยิงแป๊บๆติดไฟนะผม เนี่ยเก็บของให้เราด้วยนะครับ นี่ติดไฟติดไฟ <laughs> ซอมบี้ติดไฟโอ้โหดีจริงๆเป็น damage เสริมให้เราได้นะเอฟเฟกต์ติดไฟโอเคปืนเราได้ ulti แล้วผมทีนี้เราก็วิ่งดองดองซอมบี้เลยนะผม แต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์อาจจะยากหน่อยนะครับผม โอ้ย อาวุธที่เล่นในโทรศัพท์ได้ง่ายๆก็น่าจะมีปืนกับเอ่อกีตาร์นะครับผม โอเคผีระเบิดแก้ทางง่ายๆครับผมเดินใกล้ๆมันเนาะให้มันระเบิดไปเลย อ่ามันจะได้ไม่รบกวนเรานะครับผม เนี่ยเดินใกล้ๆผีซอมบี้ปุ๊บระเบิดปั้มนี่ เจอตัวสีส้มวิ่งใกล้ๆนะผมวิ่งใกล้ๆแล้วก็แดดออกก็ได้นะครับอ่ามันจะได้ระเบิดเราจะได้ไม่ต้องมากังวลกับมันเนาะ เดี๋ยววิ่งวิ่งรอไปวิ่งรอไปก่อนนะครับผมรวบมอน เฮ้ย ไอตัวนี้มาฆ่ามันก่อน นะครับตัวนี้น่ารำคาญมากไอตัวนี้มาฆ่ามันก่อนเลย นี่ไง เกมมันตายแล้วนะผม ผีนักชูตบาสเนี่ยเราต้องฆ่ามันก่อนนะผมเพราะว่าการชูตบาสของมันนี่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะผมมันเป็นวงกว้างนะผมอ่าลงมาแล้ว ฆ่ามันก่อนเลย ไม่โดนเว้ยหลบได้นี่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  อยู่ในนี้ เออ ไปไหนเล่า จะไปไหนเล่าเออนั่นแหละอุ้ยมาอีกตัว ตึ๊บชึม นี่ไงจะไปไหน อืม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 โอเคตาย มาอีกตัวนี่นี่นี่ นี่โอเคตาย นี่นี่ ฆ่ามันก่อนครับผมไอผีชูดบาสเนี่ยไอตัวตีระยะไกลเราต้องฆ่ามันก่อนครับผม <laughs> ถ้ามันถ้ามันอยู่กันเยอะๆนี่มันจะน่ารำคาญนะผมมันจะตีเรากระเด็นล้มกระเด็นล้มแล้วเราจะไม่ได้เดินนะครับผมคุณผู้ชม จะไปไหนแล้ว อืออือ อือ อืมโดดหนีเก่งจังเลยเราเนี่ย อืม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 เลือดเรายังเต็มอยู่นะครับผมนี่ อุ้ยมาอีกแล้ว นี่ ยังจะหลบได้อีก จะวิ่งไปไหนแล้วจะวิ่งขึ้นไปไหนแล้วเออ อืมโอ้ย เดี๋ยวผมมาอีกแล้วเนี่ยให้ตายเถอะอืม ลำเลยละกัน อืม อืม เฮ้ยตัวใหญ่มานะครับผม ตัวใหม่อุ้ยเราเปิดฮิวก่อนเอาละเรากดอันติเลยครับตัวใหญ่มาแล้วเราเล็งตัวใหญ่เลยทีนี้ อืมลำ อาบเขาให้ ลำ กดอันติใส่สองอันเลยครับผมเราดองมาไว้แล้วครับผมกดไปเลย โอเค บึมบึมบึมบัม นี่ skill มาลำ สลับมาเป็นเคี้ยวแล้วก็ปาดปาดปาดหน้าเค้ก อ่าเอาหมดเลย หมดหมดดงเลยครับผมคุณผู้ชมที่เราก็ผ่านแล้วนะครับผมนี่ ผมได้เล่น Nightmare ก็เราก็จะได้ตังค์มาสองหมื่นนะครับผมนี่รอบนี้ไม่ไม่ drop ไปนี่เลยไม่ drop ที่เปลี่ยนนิสัยอาวุธเลยนะผมได้ตังค์สองหมื่นนะครับผมคุณผู้ชมนี่วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ครับผมแบบในอ่าก็เน้นแบบเออคุณผู้ชมจะมีความขยันลงเล่นนะครับแล้วเกมนี้ก็มี quest ด้วยครับผมนี่ ในวันนะครับผมลงสามครั้งก็เล่นสามครั้งนะเป็นโหมด Nightmare หรือเป็น easy ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามา สุ่มอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับผม จะได้ฉลามไหม ไม่ได้ <laughs> ได้น้องหมูมาแทนเนาะซึ่งมีแล้วนะครับผมโอเค ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับผมแม่ เดี๋ยวเรารออัปเดตแน่นะผมว่าเขาจะเอาอาวุธอะไรต่อไปหรือจะมีสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มนี่ครับผมก็แบบดองโลไม่เต็มเลยนะผม <laughs> ดองโลไม่เต็มเลยไม่สุ่มหรอกนะครับผมได้ของดีแล้วไอ้สองอันนี้ก็ฟาร์มดีแล้วครับผมแม่เคียว combo กับปืนนะผมฟาร์มดีมากนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมแหมก็สู้ๆนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยหวังว่าคุณผู้ชมจะได้เคียวกันนะครับ